สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวนะคะธาตุน้ำ ในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบไปนิ่งไปเนี่ยเราจบกันไปแล้วหรือเปล่านะคะ เราอาจจะอยากรู้ก็ได้นะคะหมอพูดถึงหัวข้อนี้นะคะ ธาตุน้ำก็คือราศีกรกฎราศีมีนแล้วก็ราศีพิจิกหมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะวันที่ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว แล้วก็อธิษฐานให้ดูได้ทางลัคนานะคะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะไม่ใช่ดวงคุณโดยตรงไม่ใช่ดวงของใครไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษ มันคงไม่ตรงกับทุกคนนะคะดูเป็นแนวทางเนาะนะคะไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันได้นะคะ ใบแรกของคุณขึ้นมา10ถ้วย นะคะ10ถ้วยเนี้ย ธาตุน้ำมันอาจจะบ่งบอกว่า คนที่เงียบนิ่งไปเนี่ยเขาอาจจะอยู่กับคุณเป็นครอบครัวแล้วก็ได้แต่งงานกันแล้วหรือ เป็นแฟนกันอยู่เป็นครอบครัวหรือพูดเรื่องอนาคตกันแล้วก็ได้นะคะตรงนี้นะเหมือนคุณรอวันที่จะเติมเต็มรอวันที่จะอบอุ่นเหมือนเดิมนะคะที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง5ไม้เท้ากับ4ดาบคุณเห็น4ดาบตรงนี้ไหมคะ ดูหน้าเขานะคะโกรธเกรี้ยวอะไร นะคะความสัมพันธ์นี้ มันนิ่งนั่นแหละค่ะก่อนที่จะนิ่งมันน่าจะเป็นปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจ มันเป็นปัญหาเรื้อรังด้วยนะคะบางท่านเช่นถ้าทัศนคติไม่ตรงกันนะคะหรืออารมณ์เหวี่ยงอารมณ์วีนใส่บางคนหรือบางคนที่เอาแต่ใจนะคะตรงนี้นะ มันอาจจะมีบ้างนะคะบางช่วงบางเวลา นะคะบางคนเป็นปัญหาเรื้อรังเลยบางครั้งเนี่ย นะคะปกติเขาก็เป็นคนอบอุ่นนะคุณเห็นไหม10ถ้วยเนี่ยเป็นคนน่ารักแต่บางครั้งก็เหมือนแบบ หมอไม่รู้จะพูดยังไงนะคุณเห็นไหมอารมณ์คนเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาขึ้นขึ้นลงลงเหมือนคนเป็นไบโพล่านะคะบางคนตรงนี้ก็มีหรือช่วงนี้นะคะอารมณ์ไม่ค่อยดีที่ผ่านมานะคะมันเกิดการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นก็ได้หรือคุยกันแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นอย่างเงี้ยคุณเลยบางคนนะคะ7ไม้เท้าเนี่ยถ้าคุณไม่มีกำแพงกับเขาแปลว่าเขามีกำแพงกับเรา ไม่คุยเงียบๆนิ่งๆหรือไม่ถูกบล็อกก็ได้หรือคุณบล็อกเขาก็ได้นะคะตรงนี้นะ คุณเริ่มรู้สึกว่าอ๋อนะคะคุณอยู่กับตัวเองเริ่มสบายใจนะไปคิดไปทบทวนบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะช่วงนี้ธาตุน้ำ และแต่บางคนรอนะคะสองดาบคือการ เหมือนคนที่กำลังคิดอยู่ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ถ้าไม่ใช่คุณแปลว่าเขานะคะจะกลับมาดีหรือไม่ดี ไพ่ตรงนี้หมอว่าเขายังงอนอยู่นะคะสี่ดาบเนี่ยตกความคิดของเขายังงอนยังนิ่งแต่คิดและทบทวนแต่อย่าลืมนะคะไพ่ไนท์ถือถ้วยออกมาใบนี้ใต้สำรับเป็น Tower เลยที่ผ่านมาไปจับได้อะไรคะไปโป๊แตกอะไรหรือไม่ก็คือถล่มอะไรกันมาหรือเปล่าความรู้สึกพังกันไปครั้งหนึ่งเลยนะคะ แต่ไพ่ใบนี้มันหมายถึงการมาง้อการคืนดีการขอโอกาสนะคะการเริ่มต้นใหม่นะคะ1ถ้วยเนาะ8ไม้เท้าโยกกันด้วยไพ่ตกตำแหน่งใบอนาคต ใบที่10นะคะ อาจจะได้เริ่มต้นใหม่กลับมาพูดกลับมาเคลียร์กลับมาคุยนะคะ ตรงนี้นะ ถ้าคุณปลดบล็อก หรือไม่ก็คือถ้าคุณเปิดใจนะคะ ตรงนี้ The Empress อันนี้หมอเห็นด้วยนะคะ ว่าธาตุน้ำมีคนใหม่แล้วเข้ามาคุยด้วยนะคะ เป็นคนที่รู้สึกดี เป็นคนที่ให้ความอบอุ่นกับคุณนะคะ แต่หมอไม่ได้อ่านไพ่ในหัวข้อนี้นะคะ หมอก็เลยพูดได้ตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นครั้งนะคะ เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวจะทำคลิปคนโสดนะคะ ถ้าท่านใดนะคะที่เป็นแฟนกันคบกันมานะคะ อาจจะมีการนิ่งเงียบกันไป เพราะว่าเคยมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจขัดแย้งนะคะ หมอว่าจะมีโอกาสได้คุยกัน มีโอกาสได้กลับมาอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งยิ่งคนไหนที่เคยเป็นสถานะแฟนครอบครัวหมอว่าเขายังคงคิดถึงคุณอยู่ แต่ขออยู่เงียบๆทบทวนบางสิ่งบางอย่าง หรือให้อารมณ์ มันปล่อยวางที่ขุ่นมัวอยู่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวหมอขอดูนี่ที่ผ่านมานิดนึงเนาะ มีอะไรอีกบ้างนะคะ ที่นอกเหนือจากนี้ที่พันขึ้นมันเป็นอย่างนั้นนะคะ บางคนอาจจะคุยกับธาตุดินกันย์พฤษภมังกร ราศีเมษลัคนาเมษธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ที่ขึ้นมานะคะคิงถือเหรียญเนาะ เด็กถือถ้วยนะคะ6ดาบ7เหรียญนะคะ The World The Fool คุณเห็นไพ่คู่ออกมาไหมนะคะ ควีนถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธนูลัคนาธนูสตาร์ชาวกุมลัคนากุมไพ่ใต้สำรับเป็นสี่ดาบ นะคะ อันนี้นะคะ มาดูกันที่ผ่านมาถ้ากรณีบางคนนะคะ ที่เงียบนิ่งไปเนี่ยบางคนคุยกันเป็นแฟนแล้วเป็นสถานะครอบครัว คุณเห็นไพ่คู่ออกมาไหมหมอไม่ได้บอกเป็นเนื้อคู่หรือไม่ใช่ไม่เป็นนะคะ แต่คือ คุณทั้งคู่ก็ยังมีมุมที่เหมือนกัน มีบางสิ่งบางอย่างที่พวกคุณยังคิดถึงกัน แต่มีบางคนที่มีอีโก้มีทิฐิหรือ ฉันยังโกรธอยู่นะ ฉันขอนิ่งก่อน ฉันขอคิดก่อน ฉันขออะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเฟดตัวออกมาก่อนก็ได้ ทั้งที่พวกคุณก็ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ ตรงนี้ หรือนะคะไพ่ Temperance เนี่ยมันเป็นความบางคนที่ผ่านมานะคะ ถ้าไม่ใช่เป็นแฟน เป็นสถานะครอบครัวหรือกำลังจีบหรือคบกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันไปไปกลับๆอยู่เสมอนะ เคยเป็นไหมคะ เดี๋ยวเขาก็หายไป เดี๋ยวก็กลับมา เหมือนเขาทำตัวเลื่อนลอย ไม่ได้ชัดเจนกับเรานะ เดี๋ยวหายไป เดี๋ยวก็กลับมาทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ คุณชอบอะเจ็ดเหรียญคือรัก แล้วก็ดูแลเขาดีเจ็ดเหรียญคือ มันหมายถึงว่าเราให้ใจมาเยอะแล้ว เราก็รอเก็บเกี่ยวนะคะ รอว่าเอ๊ะ หรือช่วงนี้เรารอว่าเขาจะเป็นยังไง มันจะดีขึ้นไหม รอความชัดเจน รออะไรที่มันใช่และเคลียร์ดีกว่า ที่ผ่านมาคือเมื่อวาน 5 วันที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้ว เดือนที่แล้วได้หมดนะคะ คือคุณรอแบบที่หมอพูดหรือเปล่านะคะ หรือบางท่านนี่ก็ไปไปกลับกลับมาหลายรอบแล้วเขาไม่ได้ใส่ใจเรา หรือบางคนเป็นความรักที่แตกต่างอย่างที่หมอว่าอายุ นะคะแล้วก็หน้าตาทางสังคมต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ Temperance เนี่ยนะคะหรืออยู่ใกล้กันมันรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมอะนะคะอยากจะได้อะไรที่มันใหม่ๆนะคะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีถ้าไม่ไปถ้าไม่ใช่คุณจะ move แล้วนะหรือบางคนก็เป็นปัญหานี่แหละค่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวมา อารมณ์ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ Temperance นี่ได้ด้วยนะคะเนี่ยนะคะ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาบางคนก็เป็นปัญหาเดิมๆเรื้อรังที่คุณเบื่อเหนื่อยอยากจะนิ่งและบางคนก็เททิ้งไปความรักพอละ หรือถูกเทก็ได้นะคะปิดกั้นเริ่มมีกำแพงทีนี้มาดูฝั่งเขากันบ้างเขาเป็นยังไงคนที่เงียบนิ่งไปเนี่ยเขาทำอะไรอยู่นะคะมาส่องดูกันบ้าง นะคะคิงถือไม้เท้าเนาะ นะคะเหมือนเขาก็โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเนาะนะคะไพ่ตรงนี้5ดาบนะคะเป็นการขัดแย้งกันเป็นคนที่มีอีโก้เป็นคนที่รู้สึกว่าอยากเอาชนะหรือ ถ้าไม่ใช่เขาก็คือนะคะไพ่อ่านสลับกันเนาะนะคะมีคนที่รู้สึกว่าห่างออกมาดีกว่านะคะบางคนชอบเอาชนะมีอีโก้มีทิฐิหรือยังโกรธอยู่ก็ได้นะคะ แต่ว่าไพ่ตรงนี้นะ3ดาบก็คือเจ็บปวดและยังเสียใจหรือเป็นรักสามเศร้าก็ได้นะคะที่พอและห่างออกมาดีกว่า6ถ้วยหมอว่าเขายังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆกับคุณอยู่นะ ไหนถือถ้วยนะคะใจลึกๆก็ยังเฝ้ารอคุณไปง้อหรือรู้ว่าคุณมาง้อแล้วนะคะแต่ใจแข็งนิดนึงนะ <laughs> หรือกำลังจะมาง้อคุณ ไพ่ของคุณกระโดดออกมาเป็นหนึ่งไม้เท้านะคะ ไพ่ร่วงนะคะไพ่กระโดดออกมาเป็นหนึ่งไม้เท้าของคุณ มันหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ นะคะการวนกลับมานะคะตรงนี้นะ แม่หมอว่าควีนถือดาบผู้นี้เป็นคนที่รู้สึกว่าเจ็บมาเยอะเสียใจอยากจะตัดไปหรือไม่ก็คือแบบใจแข็งนะคะ ไพ่ตรงนี้นะหรือพยายามตัดก็ได้แต่ว่าหมอว่าตัดไม่ขาดเขายังคิดถึงคุณอยู่นะ ยังคิดถึงนะคะ2ดาบคือลังเลสับสนจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีหรือรออารมณ์ขุ่นมัวลงก่อนถ้าเป็นปัญหาเรื่องความขัดแย้ง3ดาบคือใจร้อนนะคะได้ด้วยบอก2ดาบคือความไม่เข้าใจขัดแย้งกัน นะคะและ5ดาบนี้อีโก้ทิฐินะคะอันนี้นี่ถือดาบใส่กันเลยทะเลาะขัดแย้ง นะคะตัดจบด้วยอารมณ์ นะคะแต่หมอว่าเมื่ออารมณ์ซานะคะหมายถึงว่าถ้าทะเลาะนะถ้าขัดแย้งนะคะ เขาก็ยังจะคิดถึงคุณนะคะหมอว่าเดี๋ยวอารมณ์เย็นลงก็คงจะกลับมานะสำหรับบางท่านนะคะ แต่บางคนเกี่ยวกับ3ดาบก็คือสามเศร้าจริงๆนะคะในความสัมพันธ์นี้หมอว่าเขาพยายามที่จะตัดคุณถ้าความรักหรือบางคนรู้สึกว่าคบกันแล้วมันเหนื่อยคบกันแล้วรู้สึกว่ามันต้องปรับอยู่คนเดียว balance อยู่คนเดียวนะคะ เขาคิดว่าถ้าเรื่องสามเศร้าขึ้นมามีคนที่ไม่อยากไปต่อนะคะทุกข์ใจอยู่ตรงนี้ นะคะเนี่ยมันมีแต่เรื่องความขัดแย้งเลยนะ5ดาบเนี่ย5ไม้เท้าเนี่ยบางคนเป็นเรื่องคนหลายๆฝ่ายที่ทำให้คุณมีปัญหาหรือช่วงนี้เขาตีกันในหัวนะคะว่าจะเอายังไง นะ แต่หมอว่านะคะ ความสัมพันธ์นี้เขาก็นิ่งนะถ้าเป็นเรื่องสามเศร้านี่เขาเหนื่อยมาเยอะหรือที่อารมณ์ที่ปรับแล้วเปลี่ยนแล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่พยายามแล้วคนนี้เขาก็เหนื่อยนะคะ ตรงนี้เขาคิดถึงอยู่แต่มันเหนื่อยนะคะ ในบางอย่างหมอเขาดูความรู้สึกเขานะ ตอนนี้รู้สึกสองจิตสองใจ ขอดูบ้างว่าเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ อยากกลับมาไหมคิดถึงไหมหรือคิดอะไรกันแน่ ของธาตุน้ำนะคะ ในหัวข้อนี้นะ6ไม้เท้านะขึ้นมาใบแรกเลย4ไม้เท้าเขาก็ยังคิดว่าคุณกับเขาอาจจะเคย แต่งงานกันหรือไม่ก็เป็นครอบครัวแล้วอยู่ด้วยกันนึกถึงภาพความสุขนั่นแหละค่ะเอาง่ายๆเลยเขายังคิดว่าคุณเป็นเดอะซันของเขาด้วยนะคะ ตรงนี้นะ8เหรียญนะคะพยายามข่มใจแล้วก็พยายามไปโฟกัสสิ่งอื่นอย่างอื่นหรือเขาน้อยใจคุณที่คุณไม่ได้ใส่ใจมั้งคุณไปสนใจแต่สิ่งอื่นอย่างอื่นแต่ หมอมินว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่เห็นไหมคะถือคุณไว้ในมือเนี่ยคิงถ้วยนะคะ The Empress ไม่มีใครแทนที่คุณหรอกค่ะคุณเป็นเบอร์หนึ่งเป็นคนที่ใช่ของเขาแต่ที่ผ่านมาอาจจะห่างกันมาด้วยความมีทิฐิหรือทะเลาะขัดแย้งหรือต้องการเอาชนะอะไรบางอย่างที่มันเป็นปัญหานะคะตรงนี้นะคะช่วงที่เราอาจจะ มีความเอาแต่ใจเขาก็ยังคิดถึงคุณเป็นครอบครัวไพ่ขึ้นมาครอบครัวเยอะมาก นะคะตรงนี้นะ แต่ถ้านิ่งไปเงียบไปห่างไปเพราะว่าเขามีคนของเขาหมอว่าคุณไม่เอานะคะเพราะว่าเขาอาจจะแอบคบอะไรกับคุณอยู่แล้วเขาไปมีครอบครัวแล้วหรือเขามีคนของเขามาว่า เราไม่ควรยุ่งแต่ถ้าคุณเนี่ยแหละค่ะเป็นคนที่ใช่อยู่ก่อนมาก่อนเป็นแฟนเขาเครียดมากเลยเขาคิดถึงคุณอยากเป็นครอบครัว นะคะอยากง้อคุณนะตอนนี้หรือง้อแล้วนะคะแต่คุณนิ่งเงียบหมอว่านะคะ ไม่ต้องมีทิฐิมากนะคะก้าวด้วยนะคะ นะคะมีอีโก้หน่อยๆเนาะช่วงนี้นะคะ มาดู action กันบ้างความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ ชาวธาตุน้ำ ในหัวข้อนี้นะถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณ ก่อนที่จะไปดูแนวโน้มความสัมพันธ์ นะคะสั้นๆในปักหลังนี้เนาะนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณ เขาบอกนะคะอยู่เงียบๆนิ่งๆก่อนนะตอนนี้เขาอยากโฟกัสในสิ่งที่เขาทำก่อน รอก่อนสองไม่แล้วคือรอโอกาสรอจังหวะรอคุยรอเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างคือการรอคิดทบทวนนะคะตรงนี้ขึ้นมาแต่หมอว่าเขาก็ยังคิดถึงคุณคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆแต่ขอเวลาฉันอยู่กับตัวเองนิ่งๆเงียบๆก่อนนะคะรอจริงๆนะคะไพ่นี่คือการรอบางคนอาจจะเป็นรอคนเก่าคนไกลคนที่ห่างไปหรือตรงเนี้ยแต่หมอว่าเขาคิดถึงคุณอยู่แต่ขออยู่สักพักก่อน <laughs> อยู่คนเดียวคิดทบทวนอะไรก่อนนะคะ ลดอีโก้ลงนิดนึงนะคะ จะได้คุยกันนะคะเปิดใจนิดนึงอะ ถ้ายังรักกันอยู่นะคะขอดูนิดนึงขอดูความสัมพันธ์ action จะเป็นยังไงบ้างนะคะ หรือบางคนนะคะ1เหรียญ นะคะแต่ถ้าเป็นคนคุยคนคบที่ผ่านมาเป็นแบบนี้หมอว่าคุณรู้สึกคุณเหนื่อยมานานแล้วคุณปิดกั้นคุณมีกำแพงคุณบล็อกไปคุณไม่เอามากกว่า นะคะ พอแล้วหมอว่าเขาอยากคุยกับคุณแล้วนะหมอว่าเขาอยากปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพื่อคุณ และก็คนที่เคยเป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัวนี่ยิ่งเด่นเลยว่าหมอว่าเขาอยากง้อคุณมากๆเลยสองไม้เท้านะคะ นะคะช่วงนี้ทำงานเนาะโฟกัสเรื่องที่จะทำ Temperance นะคะ Emperor Empress นะคะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอกค่ะยังไงก็จะได้กลับมาคุยกันนะกลับมาทักทายกลับมาปรับเปลี่ยน balance นะคะปรับเปลี่ยนปรับจูนให้เข้าหากันนะคะ อะไรที่คิดว่า เรารักกันอยู่แต่มันมีปัญหาบางอย่าง เราต้องรู้แล้วนะคะว่าอ๋อต้องปรับต้องเปลี่ยนแล้วความรักมันถึงจะเจริญงอกงามและไปต่อได้ นะคะ The World การไม่มีคุณ นะคะเนี่ยไพ่ตกตำแหน่งความคิดของเขาไพ่ The World ขึ้นมา การไม่มีคุณเขาเรียนรู้อะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างมัน complete แล้วว่าอ๋อคุณนี่แหละคือคนที่ใช่และอยู่ในใจเขา นะคะ The Sun นะคะ เขาก็มีผูกพันกับคุณนั่นแหละค่ะ เนี่ยนะคะมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกลับมาขอโอกาสกลับมาง้อกันนะคะ เขาส่องดูคุณด้วยแหละช่วงนี้ นะคะอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณ นะคะ7เหรียญ1ถ้วยนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ6ไม้เท้าเนาะนะคะ ไพ่ตัวนี้ควีนถือไม้เท้าแล้วก็ ไพ่คิงไพ่ควีนถือถ้วยมีใครที่ฐานขอพรอะไรไว้ไหมนะคะตรงนี้ นะคะโสดพบรักใหม่นะคะตอนนี้มองว่าคุณได้เจอใครสักคนที่เข้าใจนะคะเข้ามาเปลี่ยนแปลงในความในใจเราให้เจริญและงอกงามให้เรารู้สึกมีความสุขมากขึ้นแต่หมอไม่ได้พูดเยอะเนาะ เพราะว่ามันเป็นคลิปนะคะของในหัวข้อนี้ถ้าท่านไหนที่มีปัญหาหมอว่าโชคชะตาวาสนาพรหมลิขิตหรือการอธิษฐานขอพรของคุณจะมีการวนกลับมาเริ่มต้นกันใหม่เคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาเพราะว่ายังไงคุณก็ยังเป็นคนที่ใช่สำหรับกันและกันอยู่ยังคงคิดถึงกันอยู่แต่กลับมาแล้วมันจะรู้จุดที่เรามีปัญหาเรื่องอะไร ถ้าใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลไหมเราก็จะปรับจูนเข้าหากัน นะคะตึงเกินไปก็ไม่ดีหย่อนเกินไปก็ไม่ใช่ให้ balance ให้และได้รับพอๆกันนะคะตรงนี้ความรักมันถึงจะก้าวหน้าแล้วคือดำเนินกันใหม่เริ่มต้นกันใหม่เพราะว่า ยังได้กลับมาอยู่เพราะเขายังถือคุณไว้นะคะยังได้เคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาเนี่ยไพ่ใต้สำรับมันเป็น2ถ้วยอยู่เลยค่ะชาวธาตุน้ำ นะคะได้กลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหานะคะ ขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำให้คุณดีกว่า ไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้าง สองถ้วยมาแล้วนะคะ ไม่คืนดีก็ไม่รู้จะพูดยังไง ถ้าท่านใดที่ยังรักกันอยู่นะคะ แต่แค่มีอีโก้นะคะ หรือ ความ The Sun นะคะ ให้ตรงนี้นะคะนะคะลดลงนะคะ เปิดใจคุยกันหนึ่งถ้วย ยังได้เริ่มต้นใหม่ค่ะ ยังดำเนินด้วยกันอยู่นะคะ ตรงนี้นะ ความรักจะชนะทุกอย่างไม่ว่าจะมีทิฐิไม่ว่าจะอีโก้หรือแม้แต่ประเด็นที่ มีปัญหาเรื่องความขัดแย้ง นะคะ ทัศนคติไม่ตรงกันถ้ากลับมาจะปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เข้ากันเพื่อไปกันได้อย่างราบรื่นนะคะ คุณยังได้โอกาสนั้นอยู่นะคะ การรอคอย จะสมหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจสำหรับคนที่ มีปัญหาเป็นแฟนกันแล้วเป็นครอบครัวกันแล้วซะส่วนใหญ่ แต่ถ้าท่านใดที่เพิ่งคุยกันแล้วไม่นาน มีปัญหาเยอะแยะมากมายหมอว่าคุณเหมือนคุณไม่อยากจะไปต่อแล้ว คุณว่าคุณสบายใจที่อยู่กับตัวเอง แต่จะมีคนเข้ามาใหม่ นะคะ ตรงนี้นะ ขอบคุณมากมายค่ะธาตุน้ำอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมิณทำคลิป แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิณนะคะ ถ้าทักเข้ามาแล้วนะคะมันไม่เด้งมีนะคะ หมอต้องขออภัยด้วย นะคะ ถ้าทักเข้ามาแล้วไม่ได้อ่านหรืออ่านแล้ว หายไปนานแล้วมาอ่านใหม่เลยค่ะ หรือคุณทักมานานๆที บางทีไลน์มันไม่เด้งนะคะ หมอทำบ่อยมาก หมอต้องขออภัยด้วย แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิณ นะคะ คุณต้องแอดไลน์ทักเข้ามานะคะ บางคนบอก นะคะ ช่วยทักเข้ามาหน่อยนะคะ หมอบอกเลยว่าหมองานเยอะมาก ทั้งทำอะไรหลายอย่าง ทั้งทำคลิปและดูดวง แล้วหมอก็ไปทำอย่างอื่นด้วยนะคะ ตรงนี้คุณต้องแอดไลน์ทักเข้ามา เพราะว่ามันมีคิวที่หมอต้องจดก่อนหน้านี้นะคะ จะได้เอาตารางเวลาให้คุณดูว่าวันนั้นเวลานี้มันมีคิวว่างอยู่นะ คุณสะดวกเวลาที่มันไม่มีคิวตรงกับท่านอื่นถูกไหมคะ คุณจะได้โอนจองนะคะ ถูกไหมอะคะ เพราะว่าหมอไม่ใช่มีคิวคนเดียว ว่างอยู่ทั้งวันไม่ใช่นะคะ มีคนทักแชทอยู่ตลอด มีคนที่โอนจองก่อนหน้าคุณมันจะต้องดูตาราง แล้วก็คิวนัดนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ มีแต่สิ่งดีๆนะ สวัสดีค่ะ